เคลียร์ข้อสงสัย ซุปตาร์หนุ่มพูดแล้ว เมื่อไหร่จะมีลูก หลังแต่งแฟนเด็กนาน สี่ ปี เป็นอีกคู่ที่แต่งงานกันมาได้สักพักแล้วสำหรับคู่รักต่างวัยอย่างเมทัล สุขขาว และโดม-ปกรณ์ลัม แต่ก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ทั้งคู่จะยังไม่มีข่าวดีเรื่องทายาท ก็ทำคนในครอบครัวและแฟนคลับลุ้นไปตามๆกัน ล่าสุดวันนี้ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดมได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องลูกว่าเรื่องลูกยังไม่มีแพลนเลย เราไม่มีเวลาดูเขาช่วงนี้ ทัวร์คอนเสิร์ตทุกวันเลย เมทัลเองก็งานยุ่ง น่าจะอีกสักปีนึง ตอนนี้ไม่กดดันเรื่องลูก แม่ยังถามเลยว่าเมื่อไหร่จะมีลูก เพราะแต่งงานกันนานแล้ว สามถึงสี่ ปี คือน้อง สามสิบสอง เรายังมีเวลา ผมก็ยังอยากทัวร์คอนเสิร์ต ถ้ามีลูกแล้วชีวิตช่วงนี้จะหายไปเลย ฝั่งเมทัลก็ญาติเยอะ ก็จะมีหลานย่า หลานยาย น้องเองก็อยากมีลูก ชอบเปิดรูปดู ผมก็อยากมี ไม่อยากยกเลิกความคิดที่จะมีลูก